สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานสิพาพี่น้องมาเฮ็ด น้ำตกคอหมูย่างนะคะ อันนี้ส่วนหมูตรงนี้เราก็หมักทิ้งไว้แล้วประมาณ 30 นาที ก็จะมีเครื่องปรุงก็จะมีกระเทียม น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรส และเกลือนิดหน่อยนะคะ หลังจากเฮาหมักหมูไว้สักพักหนึ่งจ้า ก็จะเอาหมูไปย่าง ย่างกับหม้อไร้มันค่ะ เดี๋ยวเฮาย่างหมูไปสักพักหนึ่งจ้า เดี๋ยวมาดูกันตอนหมูสุกกันจ้า เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันจ้า นี่เฮาย่างไปกะประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วก็กลับข้าง อันนี้ก็สุกแล้วจ้า มาดูเครื่องปรุงกันจ้า ก็จะมีพริก บักนาว ลูกโดด อันนี้ก็หอมซอยจ้า นี่ก็จะเป็นต้นหอมผักชี แล้วก็สะระแหน่จ้า นี่ก็จะเป็นข้าวคั่วค่ะ คั่วเองจ้า แล้วก็จะมีพริกป่น ผงชูรส น้ำปลาจ้า เดี๋ยวมาหั่นหมูกันจ้า อันนี้ก็หั่นบางๆ ค่ะ บ่ต้องหั่นหนาเด้อจ้า หั่นพอคำบางๆ หั่นไปเรื่อยๆ ค่ะ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ให้หมูมันเย็นจักคราวจ้า จั่งไปปรุงเครื่องกันจ้า จ้า เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันจ้า เดี๋ยวก็ใส่บักนาวจ้า น้ำปลาค่ะ อันนี้คือเก่าแล้วจ้า ผงชูรสแล้วแต่ผู้มักคือเก่าจ้า บ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า ตามชอบจ้า อันนี้ พริกป่นนะคะ ตามชอบจ้า พริกซอย หอมซอยจ้า อันนี้จะเป็นข้าวคั่วค่ะ คั่วเองตำเองจ้ะ แล้วก็จะมีต้นหอมผักชี แล้วก็สะระแหน่จ้ะ ใส่ลงไปโลดจ้ะ ใส่ไปหลายๆ เสร็จแล้วจ้า พร้อมตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ นี่เราก็มาเสิร์ฟคู่กันกับผักสดๆ จานใหญ่ๆ กันเลยจ้า มาพร้อมกับข้าวเหนียวจ้า อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวก่ำจ้า เหนียวนุ่มหอมแซ่บคักขนาดเลยจ้า จั่งใดกะคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ซะก่อนเนาะจ้า จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้สาวอีสานเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ